ให้คุณพ่อคุณแม่ดูไลฟ์นี้เลยครับ เนาะให้คุณพ่อคุณแม่ดูไลฟ์นี้นะครับเนาะ คือวัคซีนก็เป็นเรื่อง ส่วนบุคคลนะแต่ว่า ถ้าเป็นหนักอะนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยเนาะ ถ้าคุณมีอาการหนักนะครับถ้าคุณบังเอิญเป็นโควิดนะครับแล้วคุณมีอาการหนักเนี่ยแล้วก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนาะ บอกเลยว่าคุณจะจากไปอย่างโดดเดี่ยว เพราะอะไร เพราะเวลาคุณเป็นโควิดเขาห้ามเยี่ยม หรือถ้าให้เยี่ยมได้ญาติคุณก็ไม่กล้ามาเยี่ยมครับถูกไหม ใครจะกล้ามาเยี่ยมล่ะครับเพราะมันจะติดเชื้อไงถูกปะ อันที่หนึ่งเขาห้ามเยี่ยมอันที่สองเมื่อคุณป่วยหนักถึงขั้นต้องซุกท่อช่วยหายใจซุก เข้าไปในปากเนี่ย คุณต้องได้รับยานอนหลับเพื่อให้คุณหายใจตามเครื่องและต้องนอนท่าคว่ำตลอด
ระวังเรื่องความสกปรกนะ
นอนท่าคว่ำตลอดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับการนอนท่าคว่ำตลอดนั้นนะครับก็จะ แล้วคุณก็จะได้นอนหลับด้วยคุณจะมีหมอพยาบาลเป็นเพื่อนครับโดยที่คุณก็ไม่เห็นหน้า คุณจะเห็นแต่ชุดแต่งชุดหมีเต็มยศนะครับใส่ชุดอวกาศเหมือนที่คุณเห็นในหนังในอย่างนั้นแหละ แล้วคุณก็มีคุณหมอเป็นเพื่อนนะครับจนกระทั่งคุณแย่ลงแล้วก็จากไป ด้วยกับคนหมอพยาบาลที่คุณไม่รู้จัก แม้แต่ญาติคุณก็ไม่สามารถจะวิดีโอคอลคุยกันได้นะครับญาติคุณก็จะไม่มาเยี่ยมด้วยและคุณก็จากไปอย่างโดดเดี่ยวและเดียวดายที่สุด ไม่เหมือนโรคอื่นนะโรคอื่นนี่แบบเป็นอะไรอ่ะ เป็นไตวายเป็น อัมพาตสมองบวมเนาะผ่าตัดสมองหรือว่าเป็น อุบัติเหตุเนาะหัวฟาดพื้นหรือว่าม้ามแตกผ่าตัดเนี่ยก่อนสมมติคุณแย่ลงก่อนตายญาติก็จะมาหาใช่ไหม ถ้าธรรมเนียมแถวโรงพยาบาลแถวบ้านผมทำงานเนี่ยก็จะแบบ มาหาการเอาสร้อยมาคล้องคอพระมาวางหัวเตียงเอาเงินใส่ในมือ แล้วก็ให้คนเหล่านั้นเนี่ยก็คือค่อยๆ
อืม
แล้วก็เปิดเพลงให้ฟังให้มี เสียงพระสวดมนต์อะไรเงี้ยก่อนตาย แต่โควิดไม่ใช่ครับโควิดคุณตายอย่างโดดเดี่ยวใน ICU และหลังจากคุณจากไปเนาะ เจ้าหน้าที่ก็เอาร่างกายของคุณนะครับใส่ในถุงซิป2ชั้น แล้วก็ส่ง กำจัดไม่ใช่กำจัดพูดกำจัดก็เวอร์ไปแต่จริงเป็นอย่างนั้นเนาะ ส่ง ไปทำตามขั้นตอนนะครับฌาปนกิจตามขั้นตอนของคนไข้โควิด โดยที่ไม่มีญาติเพื่อนฝูงไม่มีใครเห็นหน้า ตายแล้วก็ไม่มีใครเห็นหน้า นะครับจนกระทั่งจากไปนะเถ้าถ่านตรงนั้น ก็อาจจะไม่มีใครต้องการรับกลับก็ได้ก็ฝากโรงพยาบาลทิ้งฝากวัดทิ้งฝาก ฌาปนสถานทิ้งไป ก็สูงสุดคืนสู่สามัญกลับคืนสู่แผ่นดิน นะครับขึ้นสู่สูงสวรรค์หรือลงนรกก็แล้ว แต่บุญแต่กรรมถูกไหม ดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยนะครับ สิ่งที่ป้องกันตรงนี้ได้คือวัคซีนครับ เมื่อกี้บอกมีคนบอกคุณพ่อคุณแม่ไม่ฉีดเนาะเอาไลฟ์นี้ให้ดูเลย เอาไลฟ์นี้ให้ดูนะครับเนาะคุณจะจากไปอย่างโดดเดี่ยว อย่างโดดเดี่ยวโดยไม่เห็นหน้าใครเลยนะครับเนาะผมไม่อยากพูดกรณีดาราบางคนที่